แผนการใช้น้ำเนี่ยนะครับ ก็ได้วางแผนไปถึงเดือนสิงหา หรือจนกระทั่งฝนมานะ การใช้น้ำเราเนี่ยตอนนี้เราส่งน้ำเข้าพื้นที่ทางการเกษตรประมาณวันละ สองจุดสองจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทั้งคลองส่งน้ำจากฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้ลงลงระบบทั้งหมดนะครับ อย่างที่เรียนว่าเรากำลังส่งน้ำเสริมน้ำฝนอยู่
ครับ
น้ำที่มีอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้วางแผนไว้เพียงพอจนกว่าฝนจะมานะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วนะน้ำที่เรามาอยู่วันนี้กับเมื่อปีที่แล้วเรายังมีมากกว่าอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าอยู่ในลักษณะเกณฑ์เฉลี่ยพอดีนะครับ ไม่มากไม่น้อย แต่ถ้าฝนทิ้งช่วงลงไปนานๆเนี่ย ระดับน้ำในเขื่อนเราจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังอยู่ในการที่ใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ ยังควบคุมอยู่นะครับ เราไม่ปล่อยทิ้งไปให้เสียเลย
ครับ
นะครับ
เห็นว่า
สัปดาห์นี้นะ อีกเจ็ดวันข้างหน้านะ ดูเจ็ดวันข้างหน้า ฝนในภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเหลือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งถ้าตัวเลขประมาณนี้มานี่แปลว่ามีฝนน้อยละ มันจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆ ซึ่งไม่กว้างบริเวณไม่มาก สำหรับในพื้นที่ลำปาวเนี่ย เราต้องส่งน้ำไปไปเลี้ยงให้หมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลังต้องการใช้น้ำกำลังเขาเขากำลังขึ้นมา
ครับ
ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือส่งน้ำจะขยับขึ้นมา ก็ดูความต้องการ ทั้งอำเภอกำมะลาไสยที่อยู่ปลายคลองนะ อำเภอฆ้องชัย พวกนี้อยู่ปลายน้ำ กำลังกำลังลำเลียงน้ำไปให้เขาอยู่นะครับ ส่วนช่วงต้นอำเภอเมือง อำเภอยางตลาดเนี่ย ช่วงสัปดาห์ที่แล้วยังได้ฝนเยอะนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าพอเลี้ยงตัวเองได้อยู่ เราจะพยายามโฟกัสนะลำเลียงน้ำไปที่ช่วงปลายน้ำปลายคลองก่อนนะแต่ดูในภาพรวมแล้วเนี่ย สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยต้องใช้น้ำชลประทานเพิ่มแน่นอนครับ